สูตรต้นตำรับน้ำพริกปูอัดเด็กลาดพร้าวบวกสาวนครพนมใครรักน้องเด็กลาดพร้าวกด love มา
นี่ เมื่อกี้เราต้องเวฟกี่นาทีพี่มา
พี่เวฟไป5 นาที
แล้วมันจะกรอบเลยใช่ไหมครับ
คิดว่าไม่คิดว่าไม่
อ้าว สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนสู่ตี้ กับรายการตี้หิวของเราวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวขอเชิญผู้ช่วยของผมเลยครับวันนี้
มาพร้อมข้าวเหนียว
แนะนำตัวกับภาษาเป็นภาษาอีสานกับเด็กๆน้องๆหนูผมหน่อยพี่มา
พี่มาดคนสวยประจำเยสไอสไตล์มา
วันนี้พี่มาจะสอนผมทำน้ำพริกปูอัดใช่ไหม
ใช่
แต่ก่อนอื่นพี่มาต้องทำท่าประจำรายการผมก่อนมาแบบนี้ก่อนเอานิ้วก้อยออกมา
มันบอกออกมันบอกนอด
หนึ่งสองสามสี่
เหนียวมา
เมนูวันนี้เราคือ น้ำพริกปูอัดพี่มาเขาคิดค้นมาให้ผมแล้วผมจะมาลองทำดูว่าเป็นไงไปดูวัตถุดิบกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกเราทำอะไรก่อนพี่มา
แกะปูอัดแล้วก็เอาไปเวฟก่อนให้มันสุก
แกะปูอัด
มาเรามาแกะปูอัดกัน
ทำไมพี่มาต้องเลือกเป็นปูอัดแต่ทำไมไม่ใช้อย่างอื่น
ลองบอกเคยกิน
อ๋อนี่คือแบบไม่เคยทำเลยใช่ไหมพี่มา
นั่นแล้ว
มันมีทุกที่มันจะมีแต่น้ำพริกอะไรนะน้ำพริกกากหมู
ของเรานี่แหละสูตรต้นตำรับเราหยุด3 วันเนาะไปขายน้ำพริกปูอัดกัน
นครพนมนี่มีอะไรเที่ยวบ้างพี่มา
หลายเด้อหลายอำเภอ
แล้วอย่างนี้ผมก็ต้องสวัสดีวัยรุ่นนครพนมที่ติดตามผมอยู่เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งก่อน
อันนี้ ไปเวฟกัน
แล้วเมื่อกี้เราต้องเวฟกี่นาทีพี่มา
พี่เวฟไป5 นาที
แล้วมันจะกรอบเลยใช่ไหมครับ
คิดว่าไม่คิดว่าไม่คิดว่าไม่
อ้าว แล้วถ้าไม่เวฟเราไปทอดได้ไหม
ได้บ่อยากเล่นน้ำมันขาดล่างกระทะพี่จะถามน็อต
ว่า
เด็กลาดพร้าวเอิ้นอะไร
ใบบัวบก
นครพนมเอิ้นผักหนอก
ผักอะไรนะ
ผักหนอก
ผักหนอกภาษาอีสานวรรณคำวันนี้ก็คือ
ผักหนอก
อันนี้เหรอ
ป้าน็อตเอิ้นหยัง
บักพริก
หมักพริกบ้านพี่เอิ้นพริกขี้หนูหรือหมักเพชร
หมักเอ็ด
หมักเพชรแมน
อู้
เวฟแล้วได้แล้วมา
ได้แล้ว ผมหิวแล้วอะ
ซิมไปซิมมาจะเบิดละ
มานะทำอะไรก่อนใช่ไหม
อันดับแรกตำหมักพริกก่อนใส่หมดเลยใส่ไปใส่โลด
ใช้ ใส่โรดว่าต้องใช้บวง
บอมือล้างแล้วกระเทียมใส่ลงไปหมดเลย
แล้วก็ตำ
ตำไปให้ละเอียด
เราใช้ปั่นได้ไหม
ได้ เราไม่มีเครื่องสูตรต้นตำรับน้ำพริกปูอัดเด็กลาดพร้าวบวกสาวนครพนม
นี่
จัดไป
งี้พอแบบว่าถ้าผมทำน้ำพริกเป็นเนี่ยสาวๆจะชอบผมไหมพี่มาด
ลองดู ใครรักน้องเด็กลาดพร้าวกด love มา
นี่
คนละ
พี่มาเข้ามาอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้ว
3 ปีแล้วนี่น่ะ
3 ปี
เงินเดือน15,000
อู้
3 ปีแล้วกับ15,000คือเก่าคุณละ
อันนี้เก็บกดไว้เลย
น็อตพี่ขอจากบาทดูไหม
มาขอจักบาทคืออะไร
เอาใส่ปูอัดลงไป
พอแล้วเหรอ หมดเลยไหม
หมดเลยใส่ไป ตำ
ผมป้อนขึ้นมาอันหนึ่งก่อนช่วยชิมก่อน อร่อยไหม
ได้อยู่
เราใส่ปูอัดไปแล้ว เราตำ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยไหมพี่มาศ
แม่น
มันก็หอมกันเนี่ย
แค่นี้ก็แซ่บแล้ว น้ำปลาไป คนไป มา
ว่ามันต้องใส่มะนาว
ซิมแล้วขาดความสมว่าซ่าน
ผัดความสมวซานว่าไอ้วซานนี่แปลว่าอะไรพี่มา
ตบท้ายไปตลาดบ่มีความหมายดอก
บ่มีความหมายมาเดี๋ยวเรามาจัดจานนี่เรามีอะไรบ้างเนี่ย ผัก
ตักน้ำพริกก่อนตักแจวกันนอด
ผักแจว
มา พะนะ
น่ากินเหมือนกันเนี่ย ถ้าสมมติผมมีสาวผมจะให้พี่มาไปสู่ขอให้ผมเลย
บอกรักมันเชยเหรอบอกแม่ไปขอโหลด
ไปกิน
มาจัดผักกันบัดนี้เอาหอมเจียวมาเลยน่ะ
โรย โอ้ยน่ากิน
บ่แซ่บก็ให้มันหูไป มาจัดผัก
แล้วต่อไป จัดผัก
ผักกาดขาว อันนี้เดี๋ยวเอิ้นหยังเนี่ย
บักแตง
สิได้เมียอีสานแล้วเนาะ
มาโอ้ผมเป็นคนอีสาน นี่ถ้าผมดิวพี่มาแบบว่ามาออกรายการผมถาวรเลยได้ไหม
หาว่าวมันสิดัง มาเบิ่งกันบัดนี้มา
มา
แซ่บบ่
กินคู่แบบนี้ด้วยได้ไหม
เอิ้นว่า
ไข่ชะอมทอด
บ่
ใช่ไหม
ไข่เจียวผักขา
ผักคา
นครพนมเอิ้นผักขา
ผักค้า เสร็จเรียบร้อยแล้วผมว่าน่ากินมาก เราลองมาชิมกันหน่อยใช่ไหม
มาซิม
อันนี้คือข้าวเหนียวได้ไหม
ข้าวเหนียวมันปูมาจากกาฬสินธุ์มาจาก
ชิม เราเอาชิมแบบไม่ต้องมีข้าวเหนียวก่อนดีกว่า
กินกับผักตัวมันถึงสิเข้ากันเนี่ยตักใส่แตงนี่นะคำหนึ่ง
นี่ ผมกินผักนี้เป็นอย่างเดียวอ่ะ
บ่ คือสิบ่เป็นเอาเข้าปากซื่อๆก็ได้ แซ่บบ่
โอ้อร่อย
อร่อยบ่ อร่อย ปากกล้องน้ำลายไหลเลย
โอ้อร่อย
เนี่ยบ่มา พอแล้ว
หิวอ่ะ
ตากล้องน้ำลายไหลแล้ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยที่ช่องเซเยสและฝากติดตามนะครับรายการตี้หิวและรายการอื่นๆของผม ครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย